ลงานเพลงส่งท้าย ที่น้องร้องทุกๆเวทีครับชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนครับ
ขอบคุณมากนะคะไม่ต้องร้องหรอกลงไปเลย
โอ้คิดว่าย่าจะร้องด้วย
เมื่อกี้บอกว่าได้นะนิดหน่อย เพลงความหมายดีๆนะคะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะคะ เธออย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราต้องร่วงลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศลาอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ตราบยังเรามาเมื่อไรจะไม่มีใครในใจร้อนปรา อย่าโอ้ว่าโดหรือดังหากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเหิม คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลออย่าท้อเมื่อเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อก็ได้เกลอเราอาจจะเจอกับความเจ็บช้ำ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกเขาอย่ามองเห็นคนเป็นใหญ่หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายจะรู้แผ่นดิน อย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเวที คนดังต้องมีแต่คนรุมมอง ซอแล้วซานก็ถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ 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 คนถึงมีความชั่วเจ็ดหนความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจ ก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องผู้มองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแอบสูงแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ เธออย่าหยิ่งอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เรอเจอเพศมี ดังก็มีแต่คนอุ้มอ ซอแล้วซอกระปุกยาวมีคนดังคนด่าคนจน คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างได้ยินกินข้าวเหมือน
ปรบมืออีกสักครั้งให้น้องต้นข้าวครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะพวงมาลัยแล้วก็เงินรางวัลด้วยนะคะ
นี่รับรางวัลเนาะ
หนูทายนะคะเป็นแก้วเยติ ใช่ไหมคะ ใช่
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะอ๋อ เป็นค่ะ
ครับ
อ๋อไม้ไม่ดังนะคะ
ได้ไหม
ไม้ไม่ดังค่ะ
เมื่อกี้ท่านนายกจากอดีตนายกรัฐมนตรีตำบลพนมทวนนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวก่อนน้องต้นข้าวจะได้ไปอีกงานหนึ่งนะครับเดี๋ยวได้เชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านนายกท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์และผอ.ทวีผอ.ทยานะครับได้ให้เกียรติถ่ายภาพทางด้านบนเวทีสักหนึ่งภาพนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญท่านอดีตนายกด้วยนะครับ
ไปเจอนะไปเจอ
ท่านสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลนะครับผู้ดูแลน้องต้นข้าวด้านการเรียนการสอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะได้ปลุกปั้นน้องคนนี้นะครับในด้านการเรียนด้วยควบคู่ไปกับการร้องเพลงนะครับ
ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป
ครับผมแล้วก็ฝ่ายหนึ่งทีมงานของอาจารย์นักดนตรีคารามายด้วยนะครับผมซึ่ง
ครับ
อันนี้ผม
ให้กำลังใจหน่อยนะให้กำลังใจนะ
เดี๋ยวถ่ายภาพ
เรียนเชิญครับ
ขอดูเนี่ยจบก่อนยังไงครับไปนะ เดี๋ยวต่อไปต่อวัดไผ่ลงไผ่วัดลังหมัน
เดี๋ยวขยับทาง ขวามือนิดหนึ่งนะครับอีกสักนิดหนึ่งนะครับขวามือนิดหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ เชิญเลยนะครับนี่คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีต้องขอขอบพระคุณนะครับแฟนคลับของน้องต้นข้าวทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติกับงานของสำนักงานในวันนี้นะครับแล้วก็ได้มอบความสุขเต็มอิ่มให้กับทุกท่านครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับแล้วก็ยังมีแม่แม่รัดย่านะครับที่จะได้มอบของรางวัล1ทีมนะครับขออนุญาตกระชับเวลานะครับไม่เกิน 10 นาทีตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวน้องจะเดินทางไปต่ออีกหนึ่งงานนะครับ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเจอไปวัดละมันต่อ
แล้วก็ ท่านใดที่แฟนเพลงของน้องต้นข้าวที่เดินทางกลับบ้านนะครับผมก็ขอให้มีความสุขแล้วก็รักในบทเพลง
โอเคไวนิดหนึ่งนะครับ
ทุกๆท่านนะครับผม จากรัฐย่าเนาะ
รัดย่าใช่ครับ
ครับ
ครับโอเครวดเร็วนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ด้านล่างมั่งก็ได้ครับ
ครับขออนุญาต FC ทุกท่านจริงๆนะครับพอดีวันนี้น้องนะครับ
โหรัฐย่าน่ารักเนาะ มากันเป็นชุดเลย หมดไหมหมดไหม อีกแถวได้ไหมด้านหน้าอีกแถวหนึ่งเนาะได้ไหมฮะ ด้านหน้าสองแถวได้ไหมฮะเดี๋ยว
สองแถวนะครับเร็วนิดนึงนะครับ วันนี้ถนนคนเดินยังมีอยู่นะครับถ้ายังไงเรียนเชิญทุกท่านอีกหนึ่งวันนะครับร่วมผลักดันกาญจนบุรีของเราให้เป็นเมืองแห่งการถ่ายทำภาพยนตร์ของโลกนะครับถ้ายังไงฝาก
อ่า ครับ
ธีมนี้ด้วยกาญจนบุรี City of Film นะครับอย่าลืมแก่นสำหลักของแก่นสำคัญของการจัดงานในวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีมอบความสุขก็คือน้องต้นข้าวนั่นเองครับ
ถูกต้องครับผม ครับ ได้ไหมเสร็จยังเนาะ
ได้ไหมครับ นาทีนะออนเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่า ขอบคุณฮะขอบคุณสำหรับชมรมคนรักย่าเนาะ
ขอบคุณนะ